รู้กันไหมครับ เงินเดือนของบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา องคมนตรีคนที่ 19 ได้รับเงินเดือนค่าตอบแทนเดือนละเท่าไหร่ วันนี้เรามาเล่าให้รู้กันครับ ขอเท้าความกันก่อนเลยนะครับ โดยถ้าย้อนกลับไปปี 2557 บิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เป็นหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ในขณะนั้น ได้ทำการรัฐประหารยึดอำนาจการปกครองเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม 2557 ซึ่งการยึดอำนาจในครั้งนี้เกิดจากเหตุการณ์วิกฤตทางการเมืองที่มีประชาชนออกมาเป่านกหวีดประท้วง ร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมของรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรทำให้เกิดการโกลาหลในบ้านเมืองณขณะนั้นถึงแม้ว่าจะมีการประกาศยุบสภาให้มีการเลือกตั้งใหม่แล้ว แต่ก็ยังมีกลุ่มทางการเมืองคัดค้านการเลือกตั้งในครั้งนี้ โดยบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ได้อยู่ในอำนาจนายกรัฐมนตรีถึง 8 ปีกับอีก 363 วัน ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 24 สิงหาคม พ.ศ. 2557 ถึงวันที่ 22 สิงหาคม พ.ศ. 2566 และเงินเดือนของนายกรัฐมนตรีอยู่ที่เดือนละ 125,590 บาทต่อเดือน และในตอนนี้บิ๊กตู่ได้มาเป็นองคมนตรี หลายๆ คนน่าจะอยากรู้ว่าบิ๊กตู่ได้เงินค่าตอบแทนเท่าไหร่ โดยตำแหน่งองคมนตรีมีหน้าที่ถวายความเห็นต่อพระมหากษัตริย์ในพระราชกรณียกิจทั้งปวงที่มหากษัตริย์ทรงปรึกษา และมีหน้าที่อื่นๆ ตามที่รัฐธรรมนูญบัญญัติเอาไว้ โดยองคมนตรีมีทั้งหมด 19 คน แบ่งเป็นประธานองคมนตรี 1 คนได้รับเงินเดือน 121,990 บาท และองคมนตรีที่เหลืออีก 18 คนได้รับเงินเดือน 112,250 บาท และเงินเดือนของบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา องคมนตรีคนที่ 19 มีเงินเดือนในตำแหน่งองคมนตรีอยู่ที่ 112,250 บาทนั่นเองครับ